สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของสภ.มะนาวหวานนะครับ ในเบื้องต้น รับแจ้ง ว่ามีผู้เสียชีวิตภายใน ที่พักนะครับ ภายในที่พัก ตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณพื้นที่บ้านกระบอกแตกนะครับ เขตรับผิดชอบสภ.มะนาวหวานอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ
ผมก็แปลกใจเขาทำไม พอนี้ผมก็เลยโทรหาน้องให้น้องพรุ่งนี้มารับ
แกนอนอยู่กับใครครับ
ที่แรกไม่หลับเลยครับ
อันนี้ผมเคลื่อนย้ายได้ไหมพี่
ได้เลยครับ
แล้วทีมงานที่มือต้องใช้ไหมเนี่ย
ก็ต้องมาร่วมนะครับ จริงๆต้องส่งชุดไปพัฒนาก่อนแล้วก็
ไปก็ไปโรงพัฒนาก่อน แล้วก็ให้พัฒนานั้นส่งต่อ ให้เปิดตัวส่งต่อ